เผยสิ่งแรกที่ทักษิณอดีตนายกทำทันทีหลังเหยียบแผ่นดินไทยในรอบ 15 ปี เผยสิ่งแรกที่ทักษิณอดีตนายกทำทันทีหลังเหยียบแผ่นดินไทยในรอบ 15 ปี ท่ามกลางคนแห่มารอต้อนรับเป็นจำนวนมาก จากกรณีนางสาวแพทองธารชินวัตร แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย ได้โพสต์ใน IG Story ระบุว่า นายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีและคุณพ่อ จะเดินทางกลับประเทศไทยด้วยเครื่องบินส่วนตัว โดยเดินทางมาลงเครื่องบินบริเวณอาคารจอดเครื่องบินส่วนบุคคล ท่าอากาศยานดอนเมือง ซึ่งจะมีครอบครัวรอรับ ต่อมาเวลา 9 นาฬิกา เครื่องบินส่วนตัวของนายทักษิณเดินทางมาจากประเทศสิงคโปร์ได้ลงจอดที่อาคารจอดเครื่องบินส่วนบุคคล ท่าอากาศยานดอนเมืองแล้ว ท่ามกลางนักการเมืองและประชาชนที่มารอต้อนรับจำนวนมาก ทั้งนี้สิ่งแรกที่อดีตนายก นายทักษิณชินวัตรทำทันที หลังเหยียบผืนแผ่นดินไทยในรอบ 15 ปี นั่นก็คือ นายทักษิณได้กราบและทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ที่มีบริเวณสนามบินดอนเมือง ก่อนจะทักทายประชาชนจำนวนมากที่มารอต้อนรับอย่างหนาแน่น